โอเคครับผมวันนี้เราจะมาสุ่ม อาร์ โอ วี นะครับผมมาดูกันว่า ผมจะเจอคนจริงไหม Let's go ไปด้วยกันเลย ผมจะบอกเขาว่าผมทำช่องนะครับ เราก็จะเล่นแบบไม่เก็บเลือด มาดูกันว่าเขาจะเล่นตามผมไหม Let's go นายคือผู้โชคดี ที่จะได้มาหนึ่งหนึ่งกับคนอย่างเรานะ โอ้โหโยสุซะด้วย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
First blood.
โอ้โห แล้วหรอบ่ เดี๋ยวอัดคลิปอยู่แป๊บนึง โอ้เห็นอยู่ ไม่แท้ วายไม่เห็นว่ะ เกือบมันแตกกู อืมเขาไม่เก็บเลือดจริงด้วยนี่แหละเขาเรียกว่าคนจริง โอ้ยแม่งเอ้ยคนละทางเหี้ย อืม เกือบมันตาย ต้องออกกอสะท้อนมา เพราะว่าเขา ยิงโคตรแรง แล้วมันสะท้อนกลับไปหาเขา อืม อื้อหือ ยิงโคตรแรงเหี้ยมันโกงเกินเอ๊ะ หืม มันปักอันนี้เบิ่งเว้ยมันฉลาดเว้ยพวกนี้มันเล่น
You have been defeated.
เอ้อยังถือกูเสย ไอ้เหี้ย อิหยังมึงวะฝันดีครับพี่มา มาบอกฝันดีกูเฉยเลย เอ้า หายไปเลยวะ เห็นน้องอย่าเพิ่งบอกฝันดีพี่ดิน้อง ดูพยายามมาบอกฝันดีกูเสย อืม เออ โอ้เกือบแตก มันบ่มีฟิกเกอร์นี่หว่า แล้วมันเล่นจั่งใดวะ
Enemy ultimate.
เออ ป๊าดยิงแรงแท้ คือยิงแรงแท้ โอ้โหยิงป้อมกูสองที อืม มันจะแพ้นะไอ้หนู ยังไง เราก็เกียนป้อมไปสิครับ เราก็ชนะครับผม งงเลยครับ กูยังงงเลย โอเคครับผม ขอโทษเด้อที่ตีป้อมแตก